สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูปานันท์ศรีนุสุดกันอีกแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของ ศาสดาของศาสนาพุทธนะคะ นักเรียนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าศาสนาพุทธเนี่ย เป็นศาสนาประจำชาตินะคะ แล้วก็ เป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนับถือ นะคะ พระพุทธศาสนาถือกำเนิดที่ประเทศอินเดียเมื่อประมาณ 2,500 ปีมาแล้วนะคะ นอกจากประเทศไทยแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายประเทศที่นับถือศาสนาพุทธเช่นกันนะคะศาสดาของศาสนาพุทธคือใครคะนักเรียนนักเรียนทราบไหมคะ ศาสดาของศาสนาพุทธนี่ก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองมีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะ นะคะ ซึ่งช่วงเวลาที่สำคัญของพระพุทธเจ้านะคะก็จะมีช่วงเวลาที่พระพุทธเจ้าประสูติ เจ้าชายสิทธัตถะประสูติเมื่อวันขึ้น15ค่ำเดือน6ใต้ต้นสาละณลุมพินีวัน อยู่ระหว่างกรุงกบิลพัสดุ์และกรุงเทวทหะในเวลาต่อมาเจ้าชายสิทธัตถะได้ตัดสินพระทัยออกผนวดเพื่อหาหนทางพ้นทุกข์ ช่วงเวลาตรัสรู้ หลังจากออกผนวดพระองค์ก็ทรงบำเพ็ญเพียรจนได้ตรัสรู้หลักอริยสัจสี่ นะคะหลักอริยสัจสี่นักเรียนทราบไหมคะว่ามีอะไรบ้างหลักอริยสัจสี่เนี่ยก็จะมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะคะซึ่งเป็นหัวใจหลักนะคะสำคัญของพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นหลักที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ได้ตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันขึ้น15ค่ำเดือน6นะคะ และช่วงเวลาต่อไปครูจะให้นักเรียนเนี่ยดูเป็นคลิปนะคะ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ไม่ให้น่าเบื่อ ก็คือการประกาศธรรม โปรดชลิตสามพี่น้อง การแต่งตั้งพระอัครสาวก ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ช่วงต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการบำเพ็ญทุกขกิริยานะคะครูก็จะให้นักเรียนดูเป็นคลิปเช่นกันนะคะ พร้อมกันเลย
พระมหาบุรุษต้องการแสวงหาหนทางตรัสรู้ จึงทรงทรมานตนเองตามคตินิยมของพวกนักบวชเป็น3 วาระ วาระที่หนึ่ง ทรงใช้ฟันกดฟัน ใช้ลิ้นกดเพดานปากไว้แน่น จนเหงื่อไหลโสม ได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส เหมือนมีผู้มาบีบคอไว้แน่น ครั้นเห็นว่าไม่ใช่หนทางตรัสรู้ จึงเปลี่ยนวิธีอื่นต่อไป วาระที่สอง ทรงกลั้นลมหายใจเข้าออกให้เดินไม่สะดวก จนเกิดเสียงอู้ในช่องหูทั้งสอง ปวดพระเศียรเสียดท้อง และร้อนในพระวรกายอย่างยิ่ง แม้จะทุกข์ทรมานอย่างหนัก แต่พระองค์ก็ไม่ได้ย่อท้อ ครั้นเห็นว่านี่ก็ไม่ใช่หนทางตรัสรู้ จึงเปลี่ยนวิธีอื่นต่อไป วาระที่สาม ทรงอดอาหารจนซูบผอมเหี่ยวแห้ง ผิวพรรณเศร้าหมอง กระดูกและเส้นเอ็นปรากฏที่พระวรกาย มีพระกำลังถดถอย อิดโรย ทนทุกข์ทรมานอย่างแรงกล้า พอลูบพระวรกาย ก็มีเส้นพระโลมาติดมาด้วย
เรากระทำทุกขกิริยาทรมานร่างกาย จนแม้ผู้อื่น ก็ไม่สามารถทำได้ยิ่งกว่านี้แล้ว เหตุใดจึงไม่บรรลุพระโพธิญาณ หรือว่า หนทางนี้จะไม่ใช่ทางตรัสรู้
พระมหาบุรุษ กำลังครุ่นคิดวิตกถึงหนทางตรัสรู้ เราจะช่วยยังไงดีนะ ต้องใช้วิธีนี้
เสียงพิณนั้นสายหนึ่งขึงตึงไป พอดีดหน่อยก็ขาด สายหนึ่งหย่อนเกินไป พอดีดเสียงก็ไม่กังวาน สายหนึ่งไม่ตึงไม่หย่อนพอปานกลาง พอดีดก็บังเกิดเสียงไพเราะก้องกังวาน โอ้ การปฏิบัติตามทางสายกลางนั่นเอง คือหนทางแห่งการตรัสรู้ บรรลุพระโพธิญาณ แต่ว่า สภาพร่างกายของเราในตอนนี้ ไม่สามารถบำเพ็ญเพียรทางจิตตามทางสายกลางได้แน่
เจ้าชายสิทธัตถะ ที่พวกเรายกย่องให้เป็นมหาบุรุษ บำเพ็ญเพียรทรมานร่างกายมานานตั้ง6 ปี ยังไม่สามารถตรัสรู้ได้ มาถึงตอนนี้ ได้ละความเพียรซะแล้ว หันไปเสวยพระกายาหารอีก จะตรัสรู้ได้ยังไง
นั่นนะสิ ท่านโกณฑัญญะท่านอาวุโสที่สุดในหมู่พวกเรา เห็นสมควรว่าจะทำยังไงดีล่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ จะมาเฝ้าปรนนิบัติก็ไร้ประโยชน์ พวกเราไปจากที่นี่กันเถอะ
ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นช่วงเวลาปรินิพพานหลังจากที่พระพุทธเจ้าทรง บำเพ็ญทุกขกิริยาแล้วนะคะก็จะเป็นช่วงปรินิพพาน พระพุทธเจ้า หลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงเผยแพร่ศาสนาเป็นระยะเวลา 45 ปี พระองค์ก็เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนะคะดับขันธ์ปรินิพพานเนี่ยก็คือตายหรือว่าเสียชีวิตเมื่อพระชนมายุ 80 พรรษาใต้ต้นสาละเมืองกุสินาราประเทศอินเดียในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ค่ะ สำหรับในเรื่องของ ประวัติศาสดาของศาสนาพุทธเนี่ยครูหวังว่านักเรียนน่าจะเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับศาสดาของศาสนาพุทธนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาสรุปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะคะ พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะ เป็นศาสดาของศาสนาพุทธ ประสูติเมื่อวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ใต้ต้นสาละณลุมพินีวัน อยู่ระหว่างกรุงกบิลพัสดุ์และกรุงเทวทหะ ตรัสรู้ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปรินิพพานในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะคะ เราสรุปกันแล้วครูหวังว่านักเรียนน่าจะได้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะคะสำหรับวันนี้ครูจะมีชิ้นงานให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้ที่นักเรียนได้เรียนนะคะ เรื่องพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ลงในสมุดรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นหน้าลงวันที่เต็มให้เรียบร้อยนะคะสำหรับการส่งงานเนี่ยนักเรียนสามารถส่งงานได้ทาง ID Line ของครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย